ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ V ทู เค นะ หรือคลื่นเสียงบางตัวนะ หรือคลื่นเสียงบางตัวนะ ถ้าเราพูดอย่างไม่มีสติเนี่ย คนก็จะหาว่าเรานั้นป่วยจิตเวชต่างๆนะฮะ เปรียบเทียบเหมือนเหตุการณ์ต่างๆนะฮะ <coughs> ผมได้เอาข้อมูลเนี่ยไปถามทางทหารนะฮะ ไปถามทางทหารทหารเขาบอกว่า ระบบโปรแกรมนี้มีอยู่จริง แต่ว่าระดับใหญ่นั้นจะไม่ถือตัวเครื่อง ไว้ด้วยตัวเอง จะให้คนที่ตายแทนได้ หรือติดคุกแทนได้ เป็นคนคอยดูโปรแกรม เหมือนการสร้างโปรแกรมครับ เหมือนการสร้างโปรแกรมแยกตัวเครื่องนะ <coughs> แยกตัวเครื่องโปรแกรมเนี่ย ให้คนนั้นดูคนนี้ดูในข้อมูลนี้ในข้อมูลนี้ในข้อมูลนี้ แล้วคอยทำหน้าที่ในการปั่นนะ แล้วคอยทำหน้าที่ในการปั่นในการจี้ control เหยื่อนะทางทหารเขาบอกว่ากำลังตามจับนะฮะกำลังตามจับตัวโปรแกรมที่มีการแอบเอาออกไปใช้งาน โดยมีระดับใหญ่ระดับบนเนี่ย เป็นคนแยกโปรแกรมในพวกนี้ ออกมานะแล้วก็มีตัวตีตัวตายแทนได้ ตัวตีตัวตายหมายถึงอะไรนะถ้ามีการจับโปรแกรมนี้ขึ้นมาเหมือนการแยกนะฮะ คล้ายๆกับยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเหมือนมีการแยกโปรแกรมให้กับพี่ชายนายนิยมดำแดงที่ตัวเครื่องตัวโปรแกรมเนี่ยอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะ เอ่อ อยู่บ้านอดีตผู้ใหญ่หล่ออดีตประเทศอินหนูนะฮะอยู่ที่บ้านนะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่าพี่ชายนายนิยมดำแดงเนี่ย เอ่อ สร้างบ้านหลังใหม่หลังจากเกษียณอายุราชการนะก็ต้องดูฮะว่าเอ๊ะมันมีอยู่จริงไหมมีโปรแกรมนี้จริงไหมแล้วคุณไปเอาโปรแกรมมาจากไหนนะฮะคุณไปเอาโปรแกรมมาจากไหนและเรารู้พิกัดได้ยังไงนะเรารู้พิกัดของตัวเครื่องได้ยังไง ว่ามีตัวเครื่องแยกอยู่ที่พี่ชายนายนิยมดำแดงนะฮะอีกหนึ่งตัวเครื่องอีกหนึ่งตัวโปรแกรม แล้วก็คอยปั่นคอยจี้คอย control ต่างๆนะนั่นเป็นตัวตายนะฮะนั่นเป็นตัวตายนะ ก่อนที่พี่ชายนายนิยมดำแดงจะได้จะได้ถือโปรแกรมตัวนั้นเนี่ยนะก็ได้มีการเก็บประวัตินะก็ได้มีการเก็บประวัติข้อมูลนะฮะพ่อแม่ของเอ่อ พี่ชายนายนิยมดำแดงเก็บข้อมูลของนายนิยมดำแดงการตายการหักหลังนะเมื่อรู้ว่าพี่ชายนายนิยมดำแดงหักหลังแล้ว คือจะเอาตัวเครื่องเนี่ยคือถ้าจะเอาตัวเครื่องโปรแกรมที่ได้มาเนี่ย ไปทำการให้กับตำรวจให้กับทางทหารเนี่ยนะพอรู้เนี่ยมันมีการตั้งระบบนะพอรู้เนี่ยเขาก็ทำการยิงทิ้งนะไม่งั้นเขาก็ทำการอุ้มฆ่า พี่ชายนายนิยมดำแดงทิ้งนะ ก็ต้องดูนะฮะว่า เรื่องนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่าตัวเครื่องที่มีการคอยจี้คอยปั่นมีการว่าจ้างคนให้คอยจี้ให้คอยปั่นเหมือนเป็นตัวตีตัวตายในการเข้าออกคุกหรือว่าตายแทนได้ในการยิงทิ้งนะ